สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการเปิดโต๊ะขายค่ะ ซึ่งใช้ในกรณีที่ให้ลูกค้าทานอาหารก่อนจ่ายเงินค่ะ กดฟังก์ชันการขายค่ะ ให้เรานะคะกดปุ่มโต๊ะค่ะ ซึ่งวิธีการกำหนดกลุ่มโต๊ะและเลขโต๊ะนะคะ เราได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เราเลือกโต๊ะที่ลูกค้าต้องการที่จะนั่งทานอาหารค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ทำรายการการขายตามปกติค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดปุ่มพักโต๊ะเพื่อพิมพ์ใบเสร็จรายการอาหารส่งให้เชฟทำอาหารค่ะ เมื่อลูกค้าต้องการจะสั่งอาหารเพิ่มนะคะ เราก็สามารถกดปุ่มโต๊ะได้เลยค่ะ เลือกโต๊ะของลูกค้าเพื่อเพิ่มเมนูหรือแก้ไขรายการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกรายการอาหารที่ลูกค้าต้องการจะเพิ่มค่ะ กดปุ่มพักโต๊ะนะคะ เพื่อพิมพ์ใบเสร็จรายการอาหารส่งให้เชฟทำอาหารอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อลูกค้าต้องการจะจ่ายเงินนะคะ ให้เรากดปุ่มโต๊ะค่ะ เลือกโต๊ะที่ลูกค้าต้องการจะจ่ายเงินค่ะ กดจบบิลเพื่อคิดเงินให้กับลูกค้าค่ะ ส่วนที่ 2 หากลูกค้าต้องการจะย้ายโต๊ะนะคะ ให้เรากดปุ่มโต๊ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อด้วยกดปุ่มย้ายไปที่โต๊ะอื่นค่ะ ให้เราเลือกโต๊ะที่ต้องการที่จะย้ายออกค่ะ จากนั้นนะคะเลือกโต๊ะที่ต้องการที่จะนั่งค่ะ ได้ทำการเปลี่ยนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็สามารถทำการขายตามปกติได้เลยค่ะ